เกิดแล้วต้องตายด้วยกันทุกคนเป็นแต่ช้าหรือเร็วต่างกันเพียงเท่านั้นในขณะที่มีชีวิตอยู่นี้อย่าได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามความทะเยอทะยานความอยากไม่มีเมืองพอมันจะพาเราให้ล่งจงจะเป็นผู้หมดหวังหมดหวังทั้งมีชีวิตอยู่และตายไปแล้วสถานที่ไปเกิดก็ไปเกิดในที่หมดหวังหมดหวังมีแต่ความทุกข์ความทรมานใครอยากไปเกิดในที่เช่นนั้น เมื่อไม่อยากไมเกิดแล้วให้รีบแก้ไขดัดแปลงตัวแดเงเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นี้เพื่อความเป็นคนดีแล้วตายแล้วก็เป็นคนดียังมีชีวิตอยู่ก็เป็นคนดีสงบร่มเย็นตลอดไปเลยทุกภพกทุกชาติเมื่อบาตสนามบารมีแก่กล้าเพราะการทำความดีไม่หยุดไม่ถอยก็ถึงฝั่งฟ้าพ้นคือพระนิพพานได้เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนะ ภาษาวอกของพระพุทธเจ้าแต่พระองค์พระองค์งคมีกันวนมากขนาดไหนเราเมื่อสร้างความดีเป็นทางสายเดียวกันจะเข้าถึงจุดเดียวกันคือความเสมอภาคอยู่ในทรรมพอได้บรรลุธรรมปึ๋งขึ้นมาเรียกว่าเราอยู่ในท่ามกลางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยอยู่ในท่ามกลางแห่งพระสาวกของพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยไม่ต้องไป ถามหาพระพุทธเจ้าว่ามีกี่องค์มีองค์ไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงสาวกทั้งหลายมีเกี่ค์ไม่ต้องถามธรรมชาติอันนี้เป็นอันเดียวกันแล้ว